Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านนาเฉลียง เฉลียงทองราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ข้อมูลพื้นฐาน ก่อตั้งเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2465 ตั้งอยู่เลขที่ 222 หมู่ 3 ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดสอนระดับชั้นปฐมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดย นางสวลักษณ์วีรพันธ์ จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 155 คน จำนวนข้าราชการครู 14 คน จำนวนธุรการ 1 คน การนำเสนอสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ สถานศึกษาปลอดภัยทั้งระบบด้วย Safety Model กระบวนการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยทั้งระบบด้วย Safety Model โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ประกอบด้วย ขั้นวางแผน Plan Survey and Assess Safety Area สำรวจและประเมินความเสี่ยงพื้นที่ปลอดภัย โรงเรียนดำเนินการประชุมคณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย โดยสำรวจและประเมินความเสี่ยงของพื้นที่ของสถานศึกษา เพื่อกำหนดนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้อย่างชัดเจน Act Plan Safety School จัดทำแผนความปลอดภัยของสถานศึกษา จัดทำแผนความปลอดภัยของสถานศึกษา และการจัดทำแผนกำหนดเป้าหมาย 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม ขั้นปฏิบัติ Do Formulate Protect Cultivate and Subjugate ดำเนินการตามมาตรการ 3 ป การสร้างความรู้และการป้องกัน ปลูกฝังปราบปราม ตามขอบข่ายความปลอดภัย และขั้น Enforce Safety Scope ดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัย ภัยที่เกิดจากผลกระทบสุขภาวะทางกาย ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ และภัยที่เกิดจากการถูกละเมิด ขั้นตรวจสอบ Check Take a Follow and Evaluate กำกับและติดตามประเมินงานความปลอดภัยและพัฒนา มีการกำกับติดตามนิเทศความปลอดภัย และปรับปรุง Act Young Safety School System มีการปรับปรุงระบบความปลอดภัยของผู้เรียนในสถานศึกษา มีการสะท้อนผล ประเมิน นำผลที่ใช้ไปปรับปรุงและพัฒนางาน การดำเนินงานที่เกิดขึ้นจากการนำแนวคิดรูปแบบนวัตกรรม สถานศึกษาปลอดภัยทั้งระบบด้วย Safety Model ไปใช้ ส่งผลให้นักเรียน ครู และบุคลากรได้รับการดูแล ป้องกันให้เกิดความปลอดภัย ตรงตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย โดยแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และได้รับรางวัล สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ.
2516 ระดับดีเด่น 2 ปีติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ผ่านการประเมินรับรองคุณภาพมาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล ระดับ Millennium Award ตามเกณฑ์การประเมินของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และรับรางวัลเสมา ป.ป.ส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข